ไปหมดเลยอะค่ะ
ปวดไปหมดเลยเนี่ยช้ำแล้วลูก
ครับผม
เป็นไรเหรอ
พี่บีค่ะ
พี่บีหยิก
เอาพี่
แต่เสื้อดูหมองๆนะ
เขาสั่งด้วยโอโม่
เอามาทุกคนไปนะ
โอเค ไปนะอ่ะพี่พี่มาร่วมงานกับโอโม่ค่ะ
อ่ะพี่จ๋าพูดถึงงานวันนี้นิดนึงโอโมมาเปิดตัวบริษัท
ได้ครับผมวันนี้ก็มากับ Omo Plus White ครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าขาวยาวนานแบบว่าไม่เหลืองแน่นอนและที่สำคัญคือหอมยาวนานติดทน สี่ สัปดาห์ครับ
ตัวนี้มีคุณภาพเด่นยังไง
อ่า
ก็คือมันมีตัว Ultra White Technology ครับผมมันก็จะทำให้ผ้าเราเนี่ยไม่หมอง และที่สำคัญไม่ซีดด้วยนะครับ
ตอบโจทย์
คือเขาแบบตัวพี่
แบบตัวพี่ขาวแบบตัวพี่ครับ
ตอบโจทย์ช่วงนี้ด้วยคือน้องๆเปิดเทอมกันแล้ว
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยก็เอาแบบว่าโอโมเนี่ยไปซักได้ครับผมรับรองว่าขาวแน่นอนครับ
ใช่แล้วเนาะ
อาพีเล่าอีกครั้งเกี่ยวกับบรรยากาศการถ่ายทำโฆษณา
ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับก็โฆษณาไปถ่ายกับแบบว่าน้องๆเด็กๆอะไรอย่างงี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้มีงานถ่ายกับเด็กเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพอไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ได้ energy อีกแบบหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็น้องๆเขาก็น่ารักมาก
เด็กๆบูทไหมคะ
เด็กๆบูสครับ
อ่า
น่ารักมากเลย
การทำงานตรงนี้
ไม่งอแงเลย
การทำงานตรงนี้เป็นไงบ้างกับการเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเป็นปีที่
ดีใจครับดีใจครับผมที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอโม่ครับแล้วก็เป็นปีที่สองแล้วด้วยครับผมปีที่แล้วก็จะเป็นแบบหอมแบบ luxu ปีนี้ก็จะมาแบบ Ultra White แน่นอน
อย่างนี้เองแฟนๆก็มาต้อนรับรอรับนานมากเลยนะพี่มารอนานมากเลย
ใช่ใช่ใช่วันนี้ฝนตกด้วยครับผม
อ๋อ
แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอแฟนๆครับแล้วก็ดีใจดีใจมากๆครับ
ทางโอโมก็จะมีกิจกรรมพิเศษด้วยโอโมลิมปิก
ใช่โอโมลิมปิกครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับก็มีผู้โชคดี สามร้อยห้า ท่านครับผมก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกัน แล้วก็ติดตามข้อมูลทุกอย่างของทางโอโมเนี่ยได้ทาง Official ของทางโอโมใน Facebook ครับ
ฝากอีกครั้งเลยค่ะฝากคนคนที่อยากซื้อโอโม่ต่างๆยังไง
โอเคฝากกัน ฝาก
ได้ครับผมก็ฝากแบบแม่ๆละกันครับผมแม่ๆที่บอกว่าซักผ้าให้ลูกตอนเปิดเทอมอะไรเงี้ยครับก็ฝากโอโม
บ้างคะ จ้า
plus ไว้ด้วยนะครับผมครับ
ค่ะโอเค
ไปครับ
อ่ะค่ะพี่ถามถึงเรื่องงานงานบีควิกไปร่วมกับกับบิวกิ้น
ไปครับ
งาน B-Quik ครับ
บอกว่าเอาใจโกสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเหมือนกัน
เอาใจก็อ๋อเอาใจโก
ทำยังไงคะ
พี่ไม่ได้หวังสมบัตินะ
อ่
<laughs>
ไม่ได้หวังอะไรเลย
า
พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่ไม่ได้หวังหุ้นของบริษัทนะ
<laughs> ใช่คะ
ครับผมก็ก็สนิทกับอาโกครับปกติแบบเวลาไปบ้านเขาอะไรเงี้ยพี่ก็จะเจอแบบว่าโกเอ๋ตลอดอะไรเงี้ยครับผมแล้วเหมือนแบบโกเอ๋เขาจะมีความแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมาชวนพี่คุยแล้วเขาชอบช้อปปิ้งด้วยอะ
ค่ะ อ่า
ก็เลยแบบว่าเหมือนคุยกันเรื่องเสื้อผ้าเยอะอะไรเงี้ยครับ
ถึงกับว่าต้องไปย่อรับเลย
ไปย่อรับเลยเพราะเขาคือคุณเอ๋
อ่า
แห่ง B-Quik
ค่ะ
ครับผม
เออ
ซึ่งเราก็ไม่เกรงใจหลานเขาเลยที่อยู่ข้างหลัง
หลานเขาเจอกันบ่อยอยู่แล
อ่า
้วเขาก็แบบว่าสนิทกันอยู่แล้ว
เออเป็น
ค่ะ
เขาไม่โกรธหรอก
เออเป็นการบัฟหรือเปล่าครับคุณ
อ่า
คือบ๊อบว่า
เป็นการบัฟบัฟเอิญเหนือกว่าคุณ
เราเหนือกว่านะ
อยู่แล้วโกเอ๋เขารักหนูกว่ามากกว่าอยู่แล้ว
ว่า
อ่าแต่เมื่อกี้ยันว่าเราไม่ได้หวังสมบัตินะเมื่อกี้
เราไม่ได้หวัง
ไม่ได้หวัง
อ่
สมบัติ
หุ้น
า คือคือเมื่อกี้เขาบอกเออเมื่อกี้เขาบอกว่าเราเนี่ยมาเปลี่ยนล้อรถนี่คือไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องเสียเงิน
คือหนูจะจ่ายแต่ว่าโกเอ๋เขาไม่ให้หนูจ่ายไงพี่หนูก็เลยบอกว่า
อ่า
เชื่อฟังผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่
อืม
ก็ตอนแรกจะจ่ายแล้วโกเอ๋บอกว่าจะจ่ายทำไมเดี๋ยวอาโกออกให้อะไร
อ่าแต่ว่ากินเขาต้องจ่ายนะเขาบอก
เออ
เพราะว่าเป็นเงินในบ้านเขา
<laughs> เออ
รู้สึกพิเศษไหมคะกับการได้สิทธิต่างๆจากเขา
ก็จริงๆก็ ขอบคุณเขามากกว่าครับผมเขาคงเอ็นดูเราอย่างเงี้ยในฐานะแบบว่าแบบ
อืม
ลูกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเราเขาก็
อืม
treat เราเป็นลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เราใช้ลูกอ้อนยังไงครับพีพีเวลาแบบว่าเข้าหาเขา
โกเอ๋เนี่ยเดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งนะ
อ่า
อันนี้เข้ามาใหม่น
เออ
อ่
ะ
อืม
า
แบบโกเอ๋ไม่เอาจริงหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
เนี่ยถ้าเอาวันนี้เราก็ไปเปลี่ยนยางรถด้วยได้ไหม
อ่า
เออ
ค่อยๆเสียบไป
ต้องใช้เสียงโทนไหน
เสียงประมาณเสียงสิบแปด
เสียงสิบแปด
เสียงสิบแปด
แล้วสำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จทุกครั้ง
เออแพ้แพ้ทางพีพี
สำเร็จ ก็เขาโกเอ๋เขาน่ารักครับผมจริงๆแบบว่าจะจ่ายตังค์แล้วจริงๆแบบว่าเขาว่าบอกโกเอ๋ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์เพราะมันแบบนี้หน่อยๆอะไรเงี้ยโกเอ๋ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูแลให้
เอาคือเขาก็ support พีพีในแบบช้อปปิ้งบ้างเหมือนกันอย่างนี้หรอ
ใช่ครับผม
เออด้วยเขาเป็นสายช็อปเขามี
อ๋อ
หมายถึงแบบว่าแบบเราก็ช่วยๆกันเลือกของอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แบบว่า เออด้วยเขาเป็นสายช็อปเขาเคยมีของขวัญอะไรให้พีพีเป็นพิเศษไหมในแบบวาระต่างๆเออ
สำคัญอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีแบบผ่านบิวกิ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อ๋อ
เขาก็รวมๆมา
อ่า
ปกติแล้วแล้วเราเรา
เป็นหุ้นจำนวน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นใหญ่
<laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้รับไว้
เราไม่ได้รับไว้
อ่า
เราบอกว่าแบบขอเราแบบทำงานตรงนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแบบขึ้นแท่นเป็น
อ่า
ซี อี โอ ละ
อ่า
ใช่ครับ
พีพีบี
ซึ่งเรายืนยันว่าเราไม่ได้หวังอะไรจากเขานะ
เจ วี จะเปลี่ยนชื่อเป็น P Quick
อ่า
จะไม่มีแล้ว B Quick
เออ หลายคนมอง เออ
อะไรนะครับ เราได้หมดแล้ว
อ่า
เออ
เราไม่ได้หวังสมบัตินะ
ไม่ได้หวังอะไรเลย
เออไม่ได้มาสมบัติเลย
อ่าพี่คิดว่าอ่ะ
หลายคนมองว่าเป็นงานครอบครัว
ก็ ก็จริงๆพี่ก็มองครอบครัวบิวกิ้นเป็นครอบครัวพี่นะครับเขาหมายความว่าเราก็สนิทกันมากแล้วเราก็เราเจอเขาบ่อยมากๆเลยแบบแปดปีที่ผ่านมาก็เจอกันตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนครอบครัวเขาก็น่ารักแล้วก็เอ็นดูพี่ด้วยแล้วก็แบบเหมือนเขาก็ เขาเรียกว่าไงเหมือนเขา treat พี่ดีมากๆเลยครับผมก็
การนัดไปกินข้าวในวันสำคัญหรือว่าเขาเขาจะเชิญผีเข้าไปร่วมกับ
ก็มีครับก็มีก็มีบ้างก็แล้วแต่โอกาสครับผมเพราะว่าบางทีคิวก็ไม่แบบไม่ตรงกัน
ก็ยืนยัน ก็ยืนยันว่าทุกโอกาสก็พีก็จะอ้อนตลอดไป
ก็ผ่านวันเกิดพี่มาแล้ว
อ่า
โอกาสถัดไปก็น่าจะเป็นวันวันอะไรดีอะ ใกล้ๆนี้มีเทศกาล
พรุ่งพรุ่งนี้เลยวันหยุดค่ะ
อ่า
พี่ต้องได้ของขวัญทุก
วันพุธก็ได้ค่ะ
วันพุธค่ะ
ทุกวันพุธ
<laughs> นี้
เออ
Happy Wednesday
อ่า
ครับผม
อ่าโอเคอ่ะ
อ่ะอีกเรื่อง
โปรเจกต์ใหญ่ที่ประกาศออกมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
พีพีบิวกิ้น
คอนเสิร์ต
ครับ
กับคอนเสิร์ตปีนี้นะครับพี่
เป็น Billkin and พี พี Krit Double Trouble Concert ครับผมก็เพิ่งประกาศไปครับ
อืม อ่าเป็นยังไงครับแบบโปรเจกต์นี้มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหน
ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา
อืม
ครับผม
หลายคนลุ้นว่ารัชมังอยู่นะ
ราชมังเลยเหรอจะมา
อืม
อ่า
ดูครบหรือเปล่า
โอ้ย
เดี๋ยวจองไปจะเหลือหรือเปล่า
ไม่มีทางเหลือไอ้หลายหลายเออ plan เป็นยังไงแล้ว
ที่จริงตอนนี้ก็เริ่มคุยกันถึงแบบว่าเรื่อง part โชว์แล้วครับว่าแบบเฮ้ยใครจะมาเป็นแขกรับเชิญใครจะมาบ้างแบบว่าจะมีโชว์ part ไหนยังไงบ้างครับผมสถานที่ก็เลือกกันไปแล้วด้วยครับ
อย่างเรื่องสถานที่นี่สรุปหรือยังอะไรนักข่าวแฟนคลับ
แล้วเรา
สรุปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราประกาศแล้วกันครับผม
ลุ้นมาก อืม
เราเราให้ใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องแบบนี้อะส่วนใหญ่แล้ว
ก็ก็จะตัดสินใจร่วมกันครับผมก็จะเป็นทั้งพี่กิ้นแล้วก็พี่เบลครับก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อ่า
วางแผน
สเปซนี่มันจะใหญ่ยิ่งขึ้นไหมคะหรือว่า
ก็ใหญ่นะ
อ่า
ใหญ่ใหญ่แบบ พี่ว่า
ว้าวเลย
พูดยังไงดีอ่ะ คืออยากจะพูดไงแต่พูดไม่ได
เอา feel ใบใบอ่ะ feel ใบ้ใบอ่ะ
แต่
เออ
พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้ว
อ่า
พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้วครับผม
งั้นราชมังก็หมดสิทธิ์แล้วสิ
สองปี
เลย
มันร้อนไงมันหน้าฝนเดี๋ยวเออเดี๋ยวกลัวแฟนๆปีอ่ะ
อ่า
เอางี้จุคนได้ประมาณเท่าไหร่
มากกว่า Impact
อ่า
ว้าย
แต่แต่แฟนคลับ
เห็นป่ะมันจะไปยังไงอ่ะนี่ก็หลุดไปเรื่อยแล้วเนี่ย
แต่แต่ แต่แฟนคลับเครียดแล้วนะกลัวกดบัตรไม่ได้อ่ะ
กดบัตรได้กดบัตรได้ครับผมพี่ว่ายังไงนะจะแบบก็รอรอดูแล้วกันครับ
อาจจะมีรอบพิเศษรอบเพิ่มหรืออะไรเงี้ยพี่ถ้าเกิดว่าถือว่าบัตรรอบแรกหมดภายในหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย
โป๊ไปหมดแล้วเนี่ยพี่จี้หนูว่า ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเตรียมบอกครับผม
เออ
จริงๆเตรียมเตรียมแผนไว้นะ
ก็จริงๆแบบเราถ่าย เค วี เราถ่ายแบบว่าชิ้นงานทั้งหมดของคอนเสิร์ตเนี้ยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็รอติดตามแล้วกันจริงๆพี่ว่าคอนเซ็ปต์มันคือ Double Trouble นี่แหละครับผมหมายความว่าแบบ บิวกิ้นก็เป็นตัวปัญหาคูณสอง
อ๋อเหรอ
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี
เออเตรียมเตรียมแผนกันมานานไหมครับกว่าจะมีครั้งนี้เกิดขึ้นได้
โอ้ตั้งแต่มกราแล้วครับจริงๆจริงๆคอนเสิร์ตคู่เนี่ย plan กันมาตั้งแต่มกราแล้วแล้วก็ดูเรื่องสถานที่ดูเรื่องแบบธีมอะไรนู่นนี่นั่นตลอดครับผมเพราะว่าบิวกิ้นเขาจะมี part ที่เขาไปไปทัวร์มาด้วยครับก็เลยแบบว่ารอเขากลับมาก่อนแล้วก็ตัดสินใจทีเดียวครับผม
แสดงว่ากว่าจะลงล็อกแต่ละคนก็ หาคิวกัน
นาน หาคิวกันยากครับแล้วช่วงนี้แบบว่าเหมือนทำงานหนักกันทั้งคู่ด้วยครับผม
พอไปพอไปคอนเสิร์ตที่
ชื่อคอนเสิร์ตเหรอครับจริงๆอ่ะพี่เป็นคนคิดขึ้นมาชื่อเนี้ย
อ่า
Double Trouble ครับผมแบบลองเสนอทีมงานดูอะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าแบบเหมือนถ้าทำคอนเสิร์ตคู่อยากอยากจะแบบตั้งชื่อว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบ
อ่าฮะ
เออ Double Trouble มันก็ดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแบบ บิวกิ้นก็เป็นตัวปัญหาพี่ก็เป็นคนคอยช่วยแก้ปัญหา
อ่า อ่า
และชื่อนี้มัน final ที่เราเลยใช่ไหมคะหรือว่าเขาไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลย
เราคิดเลยไง
เขาไปไป final ที่พี่เบลครับผม
อ่ากินเขามีแย้งไหมคะ
พี่เบลเป็นคนเลือก กินไม่มีแยงครับกินเขาตามใจ
อ๋อเหรอ
อ่า
ก็ลองแยงดูสิ
อ่าจะทำไมคะจะทำไมคะ
ก็ไม่ทำอะไร
เออ
แต่แต่ความคาดหวังของแฟนคลับมีสูงมากเลยนะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเราสองคน
อย่าคาดหวังสูงสิกดดัน <laughs> ก็ก็พยายามทำเต็มที่ครับผมพี่ว่าจริงๆแบบสองคนก็พยายามแบบว่าคิด part โชว์ออกมาให้มันใหม่จริงๆแล้วก็ อุ้ยก็พูดไม่ได้อยู่ดี <laughs> เออแล้วก็เดี๋ยวเรารอรอเลยครับรอติดตามรายละเอียดครับผม พูดเหมือนรู้เลยอ่ะพี่
อ่า ไอ้เฉลยแล้วนะ
นี่คือเฉลยเลยนะ
อ๋อก็เฉลยไปแล้วนี่ ไม่รู้จำไม่ได้
อ่า
ร้อนมาก ร้อนมากพี่ว่าแอร์ที่น่าเสีย
อ่ะ แต่ถ้าเปิดมาขนาดนี้
เบลอร์ไปหมดแล้วเนี่ยพี่ก็มาหลอกถามหนูจนหนูเบลอร์อะ
ไม่มีอะไรโป๊ะเลย
เออไม่มีโป๊เลยถ้าเปิดมาขนาดนี้มันต้องมีแล้วแหละ
ไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้เรื่องปวดหัวแล้ว
เปิดมาแล้ว
เป็นลม
แสดงว่ามันมีลุ้นมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณคู่อะไรใด
รอติดตามรอติดตามนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ มึนไปหมดแล้วเนี่ยพี่
อ่ะอ่ะช่วยอ่ะตอบล่าสุดเพิ่งไปดูคอนเสิร์ต
เออ
แอล แอล มาไปให้กำลังใจใครเอ่ย
ครับ ไปพี่การเขาชวนครับผมแล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบเออไปไปก็เดี๋ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยตอนแรกไปไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปเช็คดูก็แบบอุ้ยมีโฟร์มีเจมีไนน์มีหลายๆคู่เลยสิบแปดคนครับผมก็เลยแบบเฮ้ยไปดูดีกว่าว่าแบบคอนเสิร์ตเขาจะเป็นยังไง
อ่าไปหา reference ในตัว
ไปแบบก็ไปดูด้วยว่าแบบเอ้ยเหมือนโชว์เขาจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยดูเหมือนกันโชว์ที่แบบมีคนแบบสิบแปดคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าเป็นไงบ้าง
สนุกครับสนุกมาก
กับตรงนั้นเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าแบบอุ้ยเหมือนแบบโชว์เขาดีมากแล้วแบบ dynamic โชว์ต่างๆที่มันไล่ไปอะไรเงี้ยมันมันดีมากๆเลย
ผมมี
โฟร์
เออ
ก็รักทั้งคู่รักทั้งโฟร์รักทั้งเจมีไนน์
เออ
ครับผมแต่ main โฟร์มากกว่านิดหน่อย
อ่ะ คือ
ก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะเห็นเหมือนกันครับผมแบบตอนแรกก็แบบไม่ได้จะออกไปอะไรเงี้ยแต่มันแบบอยู่กับพี่กันพี่ก็บอกเฮ้ยไปดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย bye bye เขาเขาเห็นพอดีเขาก็เลย bye bye กลับ
ๆโอเคพี่พี่ขออนุญาตถาม
อ่ะอ่ะ
เหลื่อมเรื่อง
เรื่องที่
ที่จะฟ้อง
ฟ้องคน
ไม่อนุญาต
วาย
ไม่ขออนุญาตเลยละกัน
เป็นไงบ้างพี่กับการตัดสิน
อ่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณ
ใจฟ้องในครั้งนี้
มาโพสต์ดูหมิ่นเรา
ก็เรื่องที่ฟ้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องที่ฟ้องก็จริงๆเป็นทีมงานมากกว่าครับผมก็พี่ๆทีมงานเหมือนมีแฟนคลับเนี่ยแฟนๆ ดี เอ็ม ไปหาว่าแบบมีคนพูดอย่างนี้นะมีคนแบบพูดแบบดูหมิ่นเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางทีมงานก็เลยเอ่อปรึกษาพี่ว่าแบบเราจะทำการฟ้องดีไหมหรือยังไงพี่ก็บอกว่าเออก็ก็ได้ครับผม
อืมแสดงว่าโพสต์นี้ก็คือมันค่อนข้างจี๊ดจี๊ดใจตัวพี
ก็จริงๆพี่ว่ามันมันมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันนะครับผมเหมือนที่เคยพูดไปตลอดครับจริงๆเอ่อคนเราจะไปคอมเมนต์อะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ในโซเชียลครับผมแต่ว่าจริงๆมันต้องอยู่ในขอบเขตของการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็อะไรที่ไม่เป็นความจริงแล้วมันจะทำให้พี่เสียหายเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยพี่ก็ยอมความไม่ได้เหมือนกันครับ
พอมันสร้างความเข้าใจผิดอะพี่มันก็ต้องมีคนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไม่เชื่อเหมือนกันพี่พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆพี่ว่าตัวเราเองเรารู้ดีที่สุดเนาะพี่หมายความว่าตัวพีพี่ก็รู้สึกว่าพี่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับผมแต่ว่าส่วนสุดท้ายแล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยพี่ไปบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่เราจะพอที่จะปกป้องตัวเองได้เราก็จะทำครับ
พอมันไม่ใช่ครั้งแรกๆอะพี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเพิ่มดีกรีความที่แบบเอาจริงมากขึ้นไหมอะ
ใช่ครับ ก็เอาจริงทุกครั้งนะครับแต่ว่าเหมือนทุกคนก็แบบ ก็เขาก็บางคนก็ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะบางคนแบบว่าเป็น account ที่เราก็แบบสืบหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ค่อนข้างหายากเหมือนกัน แต่คนไหนที่เราหาตัวได้เราเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการนัดมาไกล่เกลี่ยกันครับ
อย่างครั้งนี้เองก็มั่นใจว่าจะเอาจริงเอาเอาให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ก็เอาให้ถึงที่สุดครับผมก็
เคสเคสแสดงว่าเคสก่อนหน้านี้ก็มีไกล่เกลี่ยกันไปบ้างแล้วใช่ไหม
ก็มีครับจริงๆมีมาเรื่อยๆครับผมก็ก็มาไกล่เกลี่ยกันมาพูดคุยกันว่าเอ้ยทำไมทำไมถึงทำอย่างนี้แล้วก็บางทีตัวพีเองไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ส่งทนายไปครับ
ส่วนใหญ่พี่ยอมไหมอะพี่ยอมความไหมอะ
แล้วหลัง
พี่ก็พี่ก็ยอมนะครับหมายความว่าเออก็ไม่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบอยากอยากถามเขามากกว่าว่าจริงๆแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรให้เขาไม่สบายใจหรือเปล่าการเป็นเราเนี่ยมันมันทำให้เขาไม่ชอบหรอทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้เหตุผลมากกว่าครับ
แล้วแล้วเหตุผลของเขาคืออะไรอะพี่ที่เขาบอกพี่มา
เหตุผลเหรอครับจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรู้เท่าไม่ถึงการบ้างบางทีก็รู้สึกว่าเออเป็นแบบอารมณ์ชั่ววูบไม่เขาไม่ทันได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบเขาแบบ เขาแค่รู้สึก ไม่แบบไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าแบบเขาไม่ชอบให้คนมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบที่
สุดท้ายแล้วมันคือปัญหาของเขาเอง
อืมใช่มัน
อ่า
ถูกไหม
เป็นปัญหาของเขาเองบางทีเขาก็เกิดจากความเครียดสะสมของงานบางทีเขาก็เกิดจากการที่แบบเขาทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอดีเห็นรูปเราเลยระบายเลย
เออเห็นรูปเราพอดีก็เลยแบบว่าซะหน่อย
อย่างเคสล่าสุดนี้ตัวของมีเขาได้ติดต่อมาคุยไกล่เกลี่ยกับพีบ้างหรือยังคะ
ยังครับผมคนนี้ยังครับแต่ว่าคนนี้ก็เหมือนจะไปดำเนินการแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้คือก็จะแต่ดำเนินต่อไปถึงขั้นฟ้องเลยถูกไหม
ใช่ครับก็จะเออดำเนินความต่อไปเรื่อยๆครับผมก็จะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแล้วครับ
ทางผู้ใหญ่เป็นคนดูทั้งหมดหลังบ้าน
ทางคุณบี
คุณบีเลยใช่ไหมคะ
ทางคุณบีคุณบีชอบฟ้อง
เออแต่ตอนนี้ตัวของพีเองก็ไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เครียดครับจริงๆพี่รู้สึกว่าแบบพี่พี่ไม่อยากไปเสียเวลาหรือว่าให้คุณค่ากับแบบข้อความที่มันที่มันไม่เป็นจริงด้วยแล้วก็แบบเป็นข้อความที่มันจะ toxic เราด้วยพี่ไม่รู้สึกพี่รู้สึกว่าแบบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเก็บสิ่งนี้ไว้ทำไมครับผมพี่เอาเวลาไปให้กับแบบเนี่ยแฟนๆที่เขารักพี่ที่เขาเดินทางมา support พี่มากกว่า
อยากจะเตือนอะไรแบบว่าคนที่ก็ยังยังยังทำอยู่อย่างเงี้ย
เพราะว่า หรือเห็นหรือเห็นว่าดาราเองก็คือเป็นเป็นสิ่งที่รองรับอารมณ์เขาเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออเป็นที่ระบาย
ใช่ครับก็จริงๆพี่รู้สึกว่ามันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่เรารักล่ะสมมุติมีคนมาพูดกับเพื่อนเราที่เรารักอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยตัวเพื่อนเราจะรู้สึกยังไง มากกว่าครับผมแล้วก็อยากให้ ก็ก็ย้ำอีกรอบแล้วกันครับว่าอยากให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมเราไม่แบบดาราศิลปินก็ไม่ใช่แบบที่ระบายของใครที่จะแบบอุ๊ยวันนี้ฉันอารมณ์เสียเอาซะหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็อยากให้แบบเออไปไปจัดการความรู้สึกตัวเองดีกว่าหรือว่าถ้าเครียดหรือว่าถ้ารู้สึกว่าแบบกดดันจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบคุยกับเพื่อนไหมปรึกษาแบบเพื่อนๆปรึกษาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
เย้ขอบคุณพีค่ะ
ขอบคุณค่ะเจอกันนะ